เออไผผู้ใดสิเป็นผู้ถาม อืมเอา
บ่ได้มีเอกสารบ่จะว่าประเมินไว้แล้ว
ว้ายเอกสารชุดเดียวผัดเจ้าเมืองเอาซ้ำบักจีนี่มูลค่าการเสียหายของแต่ละครอบครัวฮะ
แต่ว่าจื่ออยู่เนาะ
มีเบิดเบิ่งเบิ่งมันเออมันมันมันมีในโทรศัพท์เฮานี่
โดยโดยได้
ฮะ กอบไว้สุดเดียว เขากอบอีกนะมื้อนี้อืมน้ำไหลบ่
เพราะว่าปกติต้องก๊อบไว้หลายๆสูตรเวลาคนขอหั้นนะ
เออเออ คอยเอาขึ้นไปสองสูตรผัดมีแห้งงานเอาแน่มีห้องว่าการเอาแน่
แม่นเพราะว่าแต่ละคนมาเขาก็อยากได้
เออ อืม เบิ่งเบิ่ง
มีแบบว่าแต่ละเรือนมีผู้ใหญ่จักคน
เบิ่ง เบิ่งมูลค่า
อันมีเด็กน้อยจักคนเนาะ เผื่อว่าคนที่อยากช่วยเหลือหั้นนะเพิ่นจะรู้ว่าเออมีเด็กน้อยเท่านี้บางทีเพิ่นอยากช่วยเป็นเสื้อผ้าเป็นหยังหั้น
ห่วย ถาม ถามครอบครัวได้นี่เนาะ เด็กน้อยมีบ่
น้อยมีและหลาน
<laughs> มีและหลานเนาะ
หลานน้อยผู้หนึ่ง
เออแต่ละครอบครัวมีเด็กน้อยเบิด
แม่นหั้นแหละข้อมูลตัวนี้ค่ะ
อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่งข้อมูลก่อนพ่อ
แต่เราก็บ่ได้เอาอันนั้น
พ่อสิได้เว้าถึง
ก็เป็นเป็นผู้บ่าวแหวนผู้หนึ่งอันสองอันน้อยๆหั้นเนาะผู้หนึ่ง สองคน
อืม
ผู้ที่อยู่นำตอนนี้
อยู่นำตอนนี้หั้นอยู่ในเรือนนี่ผู้หนึ่ง
แม่นเว้าแต่เอาเว้าเอาแต่ที่อยู่นำตอนนี้หั้นน่ะ
เอออยู่ตอน
ที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน
ตอนนี้แหละ อยู่ตอนนี้ค่ะ ผู้น้อย
แต่ว่าตอนนี้อยู่อยู่จักคนมีไผแหน่
มีลูกสาวค่ะมานอนนำแม่ ลูกสาวเดียว
อืมมีอยู่
ออกเรือนมานอนนำแม่ มาเบิ่งแม่
ยืมแล้วก็มีแต่บ้านกะ
หือ
สู่แม่กิน
เครื่องนี้จะให้ซักก่อนจั่งใช้เพราะว่าเราเราก็ซักแล้ว
แท้แต่แต่กี้ข้อยก็มีอันนี้เจ้าอยู่เดี๋ยวนี้ข้อยสิส่งให้นี่บทสรุป
โอ้มีบ่
สามครอบครัวนี่เออมันมีในนี่
เออ
นี่ นี่นี่มันมันนี่
อันตัวเทิงก็แม่นบ่
บ่บ่อันสามสามไอ้สามอันฮะเจ้าเอาโลด
พักไปแม่
เจ้าเอาส่งเข้าในเครื่องเจ้าโลด ข้อยมีอยู่นะทิปทิป channel คือว่าข้อยเอา นำเจ้าแต่พูนแต่อัน อยู่ศาลาพุ่นน่ะ
อืม
นี่นะ เออเจ้าเอาโลด ข้อมูลในหันแหละแต่ละครอบครัวเสียหายเท่าใดเท่าใดมีหยังมีหยัง มีโทรทัศน์พัดลมมีตู้มีเครื่องใช้ของสอยมีหยังอยู่ในหัน
มาฮอดนี่แม่เป็นลมเขาเจ้าก็เอาเครื่องไปอีก อืมไหม้เบิดเลยโดย บ่ได้มีหยัง นอนนาอยู่นา
เออยับมาอีกผู้นี้อันนี้ผัวเพิ่น
ดำนา ดำนา
ดำนายังบ่แล้ว
หาก็ขึ้นแต่ดำนา พากันนั่งอยู่ก็เจ้าโทรไป ว่าไฟไหม้เฮือน
นาปนาอยู่ไกล
นาเพิ่นอยู่นาแถว
ทางเส้นนคู่
เส้นคำถาลงสวรรค์พู้
หน้าคู่พุ่นน่ะ
เส้นนคู่ลงสวรรค์
มาจังได
มาก็มีแต่พระอันน่ะคน เขาเจ้ามอดแมดให้แม่แล้ว ข้าวก็กองกะหยะอยู่ในขี้ดิน
ในบ้านไทเมืองมอด
เออ มอดหมู่เอื้อยน้องหั้นแหล้วมอดในบ้านในเมืองนี่มอดช่อย เอื้อเอื้อยน้องแล่นมา
อืม
แม่สิได้หยังบ่ได้หยังจักอย่าง
เรือนมีจักคนแม่ มีไผแหน่
มีลูก สิ้นเก่าสามพื้นแม่ฮะ เฒ่าอันนี้ก็ส่งค่าคิง ไปเมื่อหน้าฮะ
หัวแม่เฒ่าบ่เนี่ย
โดย ผัวและหาจ่อยคือกันครอบทุกข์ ทุกข์แท้ๆบ่มี บ่ได้อยู่บ่ได้เช่า
ครอบครัวหั้นมีจักคนเกาะแม่ ลูกหลาน
ครอบครัว ลูกเต้าหลายคนอยู่ เพื่อนนักอยู่เฮือนไผเฮือนมันเป็นเฮือนเป็นชาน มีแต่แม่กับลูกสาวนี่แหละอยู่ในนี่ฮะ เท่านี้แล้ว นึ่งข้าวนึ่งหยังสู่แม่กิน แม่ฮะ
อืม
คันสิปลูกเฮือนอีกแม่ก็บ่มีดิน
โอ้มันปลูกบ่ได้หม้องเก่าเดะเนาะ
สมมุตินะ เขาเจ้าว่าบ่ให้ปลูก
สามปีพู้นแหล้วตามความเชื่อบ้านเรา
อืม
สามปี
สามปีสิให้ปลูกแล้วสิปลูกอยู่ไสสิบ่ได้ไปปลูกอยู่นาพู้นบ่
บ่แล้ว บ่ได้ปลูกอยู่ไสแล้ว
อ๋อ
เท่าแม่มีเงินคันแม่มีเงิน คันแม่บ่มีแล้วแม่ก็สิอยู่ตูบอัน เพิ่นมาช่วยเหลือสังกะสีหกสิบ <laughs>
พอก่อนพอก่อนจักหน่อย
สังกะสีหกสิบแผ่นนั่นแหละแม่ <laughs>
ปลูกหั้น มันมีบ่อนดินบ่ บ่มี
บ่แม่บ่มีดิน ปลูกมันก็อันเช่าดินเขาเจ้า แม่บ่มีดิน
มีแต่สองเฒ่าก็ว่าดุเอาแท้ว่าเนาะ
โดย ดูบ่ได้อยู่บ่ได้เช่า
เฮ็ดนานี่ก็เฮ็ดเองบ่หรือว่าลูกเต้า
เฮ็ดนาก็เฮ็ด ออกแต่ไร่มันน่ะก็ไปเฮ็ดนา อย่าเฮ็ดนาเกี่ยวข้าวแล้วก็มาปลูกหมากพริก บ่ได้อยู่ ปลูกพริกขายโฮมใส่เฮือน แม่ฮะ
คุยก็บ่ว่ามานั่งคุยนี่เนาะ มันมีบ่อนนั่งเด้อพี่น้อง
อืม แม่ฮะความทุกข์
โดย
บ่มีไผเท่าแม่ทุกข์
อืม
หมู่เอื้อยน้องก็จนว่า อยู่เฮือนอยู่ซานนี่กว่า อยู่เพิ่นบ่มีแม่บ่มี มันหยังแม่ก็บ่มีบาดนี้แฮงกระเต็กแล้วไฟไหม้ไฟมอดหมดแหละ ผ้าห่มผ้าแพรก็ไหม้เบิดแหละบ่ได้หยังจักอย่าง มีแต่หมู่เอื้อยน้องเอามาให้แหล้วสิ้นเสื้อถ่ายเฒ่านี่ถ่ายเสื้อห่มเสื้อหมู่เอามาให้
เฮือนหลังที่หนึ่งเนาะเฮือนหลังที่สองแม่นพ่อเนาะ
แม่นแหละ
อีกคนหนึ่งค่ะผู้ใดก่อน
บ่ก็
แนะนำชื่อ
อืม
เฮือนหลังที่สองเสียหายแนวใด
ที่สองก็มันบ่นั่นแหละบ่ได้หยังคือกันนั่นแหละมันบ่ได้คนบ่ได้อยู่มาแล้วไผกุ้มเบิดแหละ แล่นมาแต่เฮือนหลังน่ะมานี่กุ้มเบิดแหละ
อันนี้สิตายนี่ก็จะว่า
เอ้าเป็นหยัง
แล่นเข้าไป
ถ้าถ้าว่าเราสิเข้าไปเอาคำเรา คำเงินคำเราเราเขาไปเอาบ่ทัน
ได้หยังจักอย่าง
เออ
บ่ได้หยังจักอย่างคือกัน
คันแม่นเขาน่ะก็บ่เหลือแม้แต่ชีวิตนี่ล่ะ
เออแบบว่าอันทางเทิงค่ะมันใหม่เลยศาสตร์มันใหม่เลยคือมันเป็นช่องสั้นเลยพอศาสตร์มันโยดลงค่ะเด้
เออคันแม่นเข้าไป
เออ
เข้าไปมันบ่เห็นหยังแล้วมัน
อันมันบ่เห็นหยังมันฉาดมันหลดหยดหยดบอกว่าหัวเรานี่กะนี่นี่
ไหม้เบิดแล้วมัน มันหยาดลงมา
เป็นหยัง
บอกขออนุญาตนำนี่หัวเรานี่
เป็นหยัง
อันฉาดหยดลง
สาดยางมันหยาดลงมาใส่เลย
ฉาดยางมันโยด มัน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 โยดลงใส่หัวเรานี่
<laughs> เออ ใส่หัวนี่
บ้านนี้ผมเราออกเป็นปอยเป็นปอยแนวนี่ฮะ
มันหยาดลงมาถือเบิดแล้วน้ำเสือน้ำมันนี่
บานนี่จ้างกับแมนบ่บานนี่จ้าง
เออแม่นเรื่องนี้
อืม
มันหยาดลงมาสาดยางมันหยาดลงมาน้ำปองอันนี้
อ่ายางมันมันหยาดลงมา
มันหยาดลงมา
อันนี้ก็แม่นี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 ่อันนี้เรือนหลังนี่ก็แม่
แลนอยากเข้าไปอยากได้
ทั้งวัดหา หลังค่ะทอแต่ว่า
เงินนั่นแหละมันบ่ได้มันบ่เอาบ่ได้
สามหลังเสียหาย หลังนี่ค่ะในในใน
เงินกี่
เป็นเฮาเฮาก็ไปได้
ความเสียหายค่ะ
ฮะ
เป็นเฮาก็เข้าไปได้
<laughs> เงินก็เงินก็หลายเติบอยู่เงินสามสิบล้านเงินกี่เฮานี่
ไม่ค่ะครึ่งหนึ่งแต่ว่า
เงินบาทก็
ไว้เครื่องใหม่ไว้
สามหมื่นคำก็สองบาทกับห้าหุ้น
มันมีสามสิบหลัง
ข้ามได้คืนเขา
ว่าเบิดนี่แล้ว
คำมันหาพ่อหักเปื่อยแล้ว เอาไปให้เมียถือรถเมียจักไปถิ่มไม่ใช่อีก
เมียจะไปถิ่มไม่ใช้คำเรา ลืมข้าวเลยบ่แรกคนก็เจ้ากระชอกอันนี้กระชอกแต่บ้านนี่พง
ลืม จักไปถิ่มไม่ใช่อีกหมู่หาเห็นแล้วซุ่มพวกบ้านเขาเจ้าหาเห็นแล้ว เขาเจ้าเอาให้แล้วเมียพอจากเบิ่งแล้วไปให้ไปให้ไปถิ่มเลย จักไปถิ่มทางไรอันนี้ตัวมันเปื่อยกันดิมันเปื่อยมันเป็นก้อน คำมา
อยู่เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่จักคน
เพื่อนก็อยู่สามคนสี่คนลูกลูกของสองหลานสองหลานมันยิงเบิดยังยังน้อยดอกหลานก็ดี
ผัวกับเมียไหม
เออเป็นหกคนนะ
เป็นหกคนมีหลานหน่อยพ่อกับพี่เสือเสือน้อยๆแน่ๆก็เอามาให้พ่อ
เออหกคน เออ หลานน้อยสองคนก็บ่น้อยบ่ได้แหละ
กลาง
เออ สิบเอ็ดสิบสองปีผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็
บางทีก็เจ้าสิให้เสือให้ส่งก็เจ้ากล้าบ่ถือเด็ก
อืม
เฮาอันนั้นมาเบิ่ง
มันยิง
เพราะว่าเฮายังบ่ทันรู้ข้อมูลเด้
แม่น
เออ
เฮาก็ได้ฟังแต่เพิ่นว่าเออไผมาอยู่หันอยู่นี่
อ่า มาเบิ่งตัวจริง
ไปเบิ่งแหน่แล้วมาอยากมาเบิ่งตัวจริงมา
เออ
เออว่ามันแม่นหรือมันบ่แม่น
เบิ่งก่อน เก็บ
บ่ได้หยังจักอย่างแหล้ว มันเบิด เอาหยังก็บ่ทัน เขาเจ้าหมู่เอิ้นน่ะแล่นมาแต่เฮือนน่ะแล่นแล่นกายเฮือนไปหาเอิ้นหมู่มาซอย เขาบ่ได้เข้าไปซะในเฮือนน่ะมันมันมันเฮิมมันบ่ฮู้เมื่อมันได้แหละ เออบัดแล่นลบมาแล้วมันพัดไหม้แล้วบาดนี่ แล่นลบมาพัดไหม้เฮือนตัวเองแหละ
มันคนเฮามันแบบว่ามัน
เออ แล่นเข้าไปในเฮือนแล้วใครเปิดประตูเฮือนในขี้ดินนี่ก็แล่นเข้าไปกับมันกุ้มหมดแล้ว ควันมันบ่เห็นทีบแล้วในเฮือนน่ะเลี้ยวหาหยังก็บ่เห็นแหละ
เรือนแม่แม่นเรือนหลังที่หนึ่งเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดแม่
เฮือนแม่หั้น
ยับมา
อยู่สามคน บ่ได้มีไผมีเท่านี้แหละที่ดินที่ดอนก็เท่านี้แหละนี่
โดย
สามคน
สามคนมีแม่แล้วก็มีพ่อบ่
อ่า
แล้วก็มีหลานบ่
บ่มี
มีลูกชายลูกชาย
อืมลูกชายลูกชายเท่านั้นแหละ
โอ้มีลูกไผลูกชาย พากันไปนาหมด
ไปดำนาลูกชายก็ได้
เป็นฮะ เป็นฮะบ่ได้อันบ่ได้มีคนในเฮือนนี่แม่ก็ไปเฮือนลูกนอกพู้
ชายก็ ลูกชายเพิ่นน่ะก็ไปดำนา
เออลูกชายก็ไปดำนา ไปดำนาพู้น้องละพุกพู้
บ่ได้หยัง
บ่ได้หยังมีแต่ฝ่ามือเท่านี้ มาหาใหม่หมดแล้วเรียบร้อยแล้ว
บ่มีผู้ได้เลยสามหลัง
แม่หา
อือบ่ได้
นี่
เงินลูกแล้ว
ในสามหลังนี่บ่ได้จักหยัง
เงินลูกชาวล้าน
อืมบ่ได้หยังจักดี้
สี่หมื่นบาท บ่ได้จักกีบ
อืม
ไหมเบิดของมาฮอดแล้วบ่ได้หยัง
นอนอยู่ไสบัดนี้
แม่ไปนอนอยู่นา
นอนอยู่นี่แหละเฮาไปกินข้าวอยู่พุ่นน่ะ
แม่ก็ไปนอนอยู่เฮือนลูกพุ่นแหล้วนี่ลูก
โอ้
แม่หาไปนอนอยู่นา
คืนนี้ไปนอนอยู่พุ่นแหละ
อืม
อืม
แม่ไปนอนนาหมู่ให้นอนนำแล้วอยู่ในเฮือนนี่แม่บ่นอน
เมื่อกี้ก็นอนสองคนกับลูก
อืม
แม่อันลูกนอนเทิงแม่ก็นอนเฮือนตัวนี้แหละนี่
แม่นเนาะต้องได้ย้ายบ่อนใหม่เนาะ โดยประมาณนั้น
ที่ดินน้อยบ่หลายก็หมดท่อย่อเฮือนนี่แหละลูกเอ้ย
โอ้ โดย
บ่ได้มีเขตไปไสอีกมีเท่านี้
มีแต่ดินไร่ดินนาเนาะแต่ก็อยู่ใกล้หมู่เนาะ
โดย
เออ
เออ
แม่นี่อยู่ใกล้หมู่อีหลี
บัดนี้ทางพ่อบ้านเพิ่นบ่ได้จัดสรรดินให้ใหม่บ่
บ่แล้ว
จักแล้ว
บ้านเฮามันบ่มีบ่อนจัดสรรเลย
มันคับแคบได้
อืม
มันบ่
บ่มีดินรวม
เออมันบ่มีดินรวมดินหยัง
อืม
มันบ่มีบ่อนจัดสรรมันก็ ยากในบ้าน
แม่
บ่มีดินว่าง
แม่ทอโป๊ทอโป๊มือก็บ่ได้บ่ได้หยังจักอย่างบ่ได้มีคนในเฮือนนี่
บ่มีดินว่าง
มา แล่นมาหาเรียบร้อยหมดแล้วเฮือนฮะ มีแต่ไผลูกว่าว่า
อืม
ตื่นมาก็แต่งไปเฮือนลูกไปอยู่เฮือนอยู่ชานให้เขาเด้เขาไปหันไปนี่
โดย
ลูกก็ไปดำนาวานนี่ฮะ
แวบแรกที่รู้ว่าไฟไหม้นี่
จังว่าไผก็แตกไปได้จังใหม่ยังจะสามเฮือนเลยเนาะ
เป็นจั่งใดตอนนั้น
เออ
แม่นตอน
บ่อยากสลบเลยบ่
โตโอ้แม่หั้นมีสลบลงก็
ใหม่น้องจะเห็น
ลักเสาไฟนี่ แม่มาเห็นเขาในที่ดินแล้วเด้
อืม
<laughs> คนก็แล่นมาแม่
เกิดมาแม่จนสิตายยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ
หมดว่าน่ะหมด
หาก็สิเห็นเดียวนี้ ถึกได้ยินหัวบ้านหางบ้านเพิ่นมาจ้านการตัวเอง
ก็โลแล้ว วังสงกรานต์นี่
บางช่วง
แม่
อืม
เพื่อนบางสงกรานต์นี่เพื่อนป่านี่ครับ
เฮ็ดบ่ได้อยู่บ่ได้ใช้
สงกรานต์ บ่ได้
อยากได้ โดย
อ่าอันนี้ก็คือสำหรับที่ว่าได้สัมภาษณ์เพิ่นไปเนาะแล้วก็ในนี้ที่ว่าทางนายบ้านเพิ่นได้ประเมินมูลค่าความเสียหายนี่เนาะจะมีอยู่สามหลังเนาะเรือนของพ่อเฒ่าเพ็งอายุหกสิบแปดปีอาชีพเฮ็ดนาประเภทเรือนแม่นแป้นเรือนไม้ชั้นเดียวแปดเมตรห้าสิบคูณเจ็ดเมตรห้าสิบมุงด้วยสังกะสีเนาะมีเครื่องที่เสียหายมีตู้แช่หนึ่งหน่วยมูลค่าหนึ่งหมื่นสามพันบาทแล้วก็โทรทัศน์หนึ่งหน่วยมูลค่าเก้าพันบาทเครื่องใช้ของสอยมูลค่าประมาณสี่สิบล้านกีบรวมเป็นเงินทั้งหมดอยู่ประมาณสองร้อยสี่สิบล้านกีบแล้วก็สองหมื่นสองพันบาทเนาะแล้วก็เรือนหลังที่สองนี่แม่นเรือนของเฒ่าทองอายุหกสิบสองปีอาชีพเฮ็ดนาประเภทครึ่งดินครึ่งไม้แปดเมตรห้าสิบคูณให้เจ็ดเมตรห้าสิบมุงด้วยสังกะสีพื้นแป้นฝาแป้นมูลค่าของเรือนประมาณสามร้อยล้านกีบคำสองบาทกับห้าหูนเงินบาทสามหมื่นบาทเงินกีบสามสิบล้านกีบตู้เย็นห้าพันบาทเนาะเครื่องซักผ้าสิบสามพันบาทโทรทัศน์สองหน่วยสิบหกพันบาทรถจักรไฟฟ้าแปดพันบาทเตียงนอนพร้อมที่นอนมูลค่าหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทไดน้ำสองหน่วยมูลค่าห้าพันบาทสายไฟฟ้าเจ็ดร้อยเมตรมูลค่าหนึ่งหมื่นสี่พันบาทเครื่องใช้ของสอยมูลค่าหกสิบห้าล้านกีบรวมมูลค่าเรือนเฒ่าทองเงินกีบแม่นสามร้อยเก้าสิบห้าล้านกีบเงินบาทแม่นหนึ่งแสนสิบพันบาทคำสองบาทกับห้าหูนเนาะเรือนของเฒ่าห้าอายุหกสิบเจ็ดปีอาชีพเฮ็ดนาประเภทเรือนเป็นเรือนครึ่งปูนครึ่งไม้สิบคูณเก้าเมตรมุงด้วยกระเบื้องพื้นแป้นฝาแป้นมูลค่าประมาณห้าร้อยล้านกีบคำหนึ่งสลึงเงินบาทสี่หมื่นบาทเงินกีบเศร้าล้านกีบตู้เย็นห้าพันบาทโทรทัศน์หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทตู้ใส่เครื่องเก้าหน่วยสองหมื่นสี่พันบาทจักรดูดน้ำหนึ่งหมื่นสองพันบาทจักรตัดหญ้าเจ็ดพันห้าร้อยบาทไดดูดน้ำห้าพันบาทเหล้าข้าวหนึ่งลังมูลค่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทข้าวเปลือกสองร้อยสี่สิบสอบสายไฟฟ้ายาวเจ็ดร้อยเมตรมูลค่าหนึ่งหมื่นสี่พันบาทพัดลมสามหน่วยมูลค่าสามพันสามร้อยบาทแล้วก็ใบตาดินสามใบออกชื่อเฒ่าหาบ้านไผ่ปึ้มใบตาดิน สามใบหนึ่งหัวบ่เครื่องใส่ของซ้อนในเฮือนประมาณเจ็ดสิบล้านกีบวันที่สิบเดือนเจ็ดสองพันยี่สิบสามเนาะก็คือมื้อวานนี้อันนี้ก็คือมูลค่าความเสียหายเนาะอ่าบัดนี้เราก็ได้เตรียมเสื้อผ้าเนาะแล้วก็มีเงินจำนวนหนึ่งที่จะมาช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะมีพระอาจารย์สุริยาเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมาให้เฮ็ดกิจกรรมจำนวนเงิน สามพัน บาทเนาะก็พอดีมีเพิ่นแจ้งมาว่าไฟไหม้เมื่อคืนนี้ก็พอดีสิเอางบส่วนนี้มาช่วยเหลือครอบครัวละ หนึ่งพัน บาทก่อนเนาะเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะแต่ถ้าแบบเราลงคลิปไปแล้วหากมีคนต้องการช่วยเหลือเพิ่มเติมเราจึงสิติดต่อหรือว่ากลับมาใหม่อะนะโดยอันนี้แม่นเป็นเงินของพระอาจารย์สุริยาจากฝั่งไทยเนาะจากวัดคำปะกังทางฝั่งไทยเนาะครอบครัวที่หนึ่งแม่นพ่อบ่
ขอทอง
พ่อทองเนาะโดยครอบครัวหลังที่สองแม่นแม่เนาะ
แม่
อืมพอหา
แม่นบ่แล้วก็
นี่ของแม่จัน
โดยหลังที่สามเนาะโดยแล้ว
เออขอบใจหลายๆ
โดย
ให้อยู่ดีมีแฮงให้หั่งให้มีเด้อให้กว้างให้ขวางให้ร่ำให้รวยให้เบิ่งแม่อีกแน่เด้อ
หมดเลย <laughs> เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเอาเอาเอาจังซี่ก่อน
เอาแนวนี้เนาะ ครัวครอบครัวที่ยังหั้นนะเพิ่นยังอันนั้นอยู่เพิ่นยังมีบ่อนบ่อนพักบ่อนเซาหั้นนะยังเงินค้ำก็คือสิยังเหลือมีแต่เครื่องเสียหายเนาะแล้วมีแต่ปันเป็นเครื่องอันนี้ให้ปันนำกันสำหรับเครื่องนี้นะ
โดย โดยก็คือ
และแต่ว่าคือเพิ่นบ่เหลือหยังก็เลยให้เป็นเงินเบื้องต้นไปก่อนให้กระจาย
โดยอ่าเนาะสำหรับเงินแม่นเราช่วยสำหรับครอบครัวที่เสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนเนาะแล้วก็สำหรับเสื้อผ้านี่มีมีมาจากมีมาจากหลายภาคส่วนเนาะก็คือมาจากวัดคำปะกังหรือว่าพระอาจารย์สุริยาแล้วก็พระอาจารย์ธนกรจากวัดป่าพุทธรักษาแล้วก็มีของเครื่องแม่เจียมใจนำแล้วก็มีจากมีเครื่องจากพี่ทองแดงแม่นปืนเนาะอันนี้ก็คือที่ว่าเพิ่นได้ฝากมาให้นะก็มีแต่ว่าทางเรามามอบให้แล้วก็ส่วนว่าสิปันแบ่งกันจั่งใดก็มีแต่ว่าทางพ่อทางแม่จัดการกันเองเนาะอันนี้เรามามอบให้เป็นส่วนรวมเลย
ขอบใจขอบใจพระอาจารย์เพิ่นที่เพิ่นได้ผากมาช่วยนี่แหละให้หังให้มีให้กว้างให้ขวางเด้อเอาสาธุ
สาธุให้หั่งให้มีให้กว้างให้ขวางเด้อที่มาช่วยแม่ไฟไหม้ไฟหมอนให้ลงให้เรื่องไปมื้อหน้าเด้อมาช่วยแม่
สิหาดำเลย
ไฟไหม้เด้อแม่บ่เหลือข้าวบ่มิดไฟไหม้แล้วข้าวแม่สาธุมาช่วยแม่ก็ให้ร่ำให้รวย
สาธุ กว้างขวางให้อยู่ดีมีแฮงเด้อให้มันให้ยืนให้อยู่ดีมีแฮงให้โชคให้มันมาช่วยมาสู่ผู้ขาตาจนเฒ่าจนแก่หากสิพ่อสิเห็นเดี๋ยวนี้บ่ให้พ่อให้เห็นจักเทื่อบาดนี้สาธุ
โดย คือกันเนาะ
สา
อันนี้ก็แม่นเงินของพระอาจารย์ฝากมาเนาะเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกไฟไหม้เพิ่นแบบว่าเราเฮ็ดในสายช่วยเหลือสังคมนะเพิ่นก็ฝากเงินมาอยากให้ไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดจั่งซี้นะแล้วพอดีมีทางฝั่งไทยนะเพิ่นแจ้งมาว่าเรือนไฟไหม้เนาะอยากให้มาเบิ่งก็เลยว่าเดินทางมามื้อนี้เนาะ
มาซอยแน่
แต่ว่าถ้าแบบ
แม่ที่เฮาอะเฒ่าแล้วบ่บ่มีเหือบ่มีแฮงหาแล้วเหืออันดินก็
โดย
ตายแล้ว
บ่มีอยู่
มีเท่านี้เท่าเฮือนนี่
ดินกับเบิดเท่านี้
ดินก็หมดเท่านี้
เออบ้านนี้
แล้วก็ ดินทางบ้านก็บ่มีดินรวมแล้วเนาะ
สงสารแน่ข้อยก็
บ่มีดินรวมในบ้านบ่มี
ให้น้ำลาวคือกัน
ดินมูลพ่อแม่และสามคน
มีแต่ว่าคันคันว่าเป็นจั่งซั้นแล้วบ่มีบ่อนอยู่แนวนี้หั้นนะต้องได้อาศัยน้ำใจจากเพื่อนบ้านเนาะ
เออแม่นอยู่ได้อยู่
บ่อนใดบ่อนเพิ่นดินหลายหั้นนะขอซื้อขอแบ่งเนาะจึงสิได้อยู่นำกัน
ได้อยู่ได้อยู่
เออก็สิมีบ่อนได้อยู่ขอนำพี่น้องน้องนี่แหละ
เพราะว่าเพิ่นอยู่บ่อนนี้แล้วเพิ่นก็บ่อยากไปอยู่บ่อนอื่นเนาะ
แม่นเคยอยู่เคยกินเลยผัดกินฮอดนอนก็บ่รับไปนอนน้ำลูกค่ะ
แม่น หั้นแหละเพิ่นก็อยากอยู่แถวเก่านี่แหละหลายปีไปมื้อหน้าหากสิปลูกได้อยู่
ได้อยู่มันยังฮอดอยู่ยังหาบ่อนอยู่ขอความช่วยเหลือนำกันนี่แหละ
บ่ซั้นก็ต้องแม่นแบบว่าให้เพิ่นอยู่ไปก่อนซุมซามเพิ่นปลูกเรือนได้แล้วจึงย้ายมาอยู่บ่อนนี้
เอ๊ะจะอยู่นี่แหละนี่
โอ้
นี่จะอาศัยอยู่ตัวนี้ก่อนที่เอายางเบี้ยมันยังออกก่อนนี่
แม่หาสิอยู่เถียงนา
อาศัยอยู่ตัวนี้พอได้เผาตัวนี้นี่แหละนี่เผาเขาเคย
โดย
แม่บ่มีบ่อนอยู่
อยู่นี่
โดยอ่ะประมาณนั้นก่อนเนาะก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆสำหรับพระอาจารย์และก็พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ว่าได้
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ส่งข้าวของเครื่องใช้แล้วก็เป็นเงินค้ำที่ได้ส่งมาผ่านทีมงานเนาะก็ถ้าสำหรับแฟนคลับท่านใดที่อยากช่วยเพิ่นเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาได้เนาะหรือว่าติดต่อมาทางทางทางใด
ทางนี้บอก
ผู้ใด ทางนี้เนาะ
ทางที่เฮาบอก
โดยผู้ใดมีข้อมูลติดต่อ
สมบูรณ์
เดี๋ยวเอาเบอร์ในบ้านให้ก็ได้เอาเฟซในบ้านเนาะถ้าพี่น้องท่านใดประสงค์อยากช่วยเหลือทางเพิ่นเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาได้ทางทีมงานหรือว่าตามเบอร์ที่ขึ้นทางหน้าจอเนาะ
ได้บ่เห็นหูเรื่อง
เอ้ยบ่เห็นหุงบ่
เห็นก็บ่แจ้ง
โอ้เพิ่นบอกว่ายังเรือนเพิ่นนี่ก็ไฟไหม้คือกันเนาะไหม้บ่เบิดแต่ว่าก็
เออแต่ว่าเสื้อผ้า
เสื้อผ้าไหม้เบิดเลย
ทอบประเช้านี่
โดย
นี่ในหัน
พาขึ้นไปเบิ่งโยเทือน
อืมอันนี้ที่ว่าไฟไหม้
แม่นจะใหม่เบิ่งใหม่เอาแบบนี้แบบ
ไหม้แบบนี้ก็ใส่บ่ได้แล้วมันไหม้แล้ว
แต่บ่ได้แล้วเออพาเพิ่นไปเบิ่งโดยยังอยู่ยาขึ้นไปเลยเบิ่งเหยียบโลดเหยียบโลด
ให้ใหม่ในกลางเฮือนหาดำเบิดใด
มันดำเบิดได้
โอ้
ใส่ขึ้นโลด
แต่คือโลดเหยียบโลดเออเบิ่ง
แล้วจะขึ้นไปว่าน้ำเขา มีกระสอบคนมาซอยที่นี่อันนี้ทางเมือง หาเงินหาคำ
อืมอันนี้ก็ต้องได้หมากใหม่แล้วนี่
ดำหด
อ๋อหมากใหม่นี่ก็บ่ได้แม่นหมากแต่ตัวนี้ได้มันต้องหมากไว้พุ่นพร้อม
ขอบถูกความยากสิแล้วจะเขียดได้
อันนี้แม่นรถดับเพลิงมาสวยทันแม่นบ่
มาทันอยู่มาทันเออตัวนี้ค่ะมาทันตัวนี้ค่ะมาทัน
แต่ว่าทางการเพิ่นสวยมาสิบห้าแผ่นแม่นบ่
ชิมหาเพลง
สิบห้าแผ่น
บ่พ่ออีพ่อเรามาเบิ่งเราว่ามัน
โดย
นับเบิ่งมูลมูลค่าบ่
ราคานี่โอ้มันดำไปหมดเลยเนาะ
เออดำไปเบิด
คือกันเนาะ มีแต่ว่าเดี๋ยวเฮา เฮาไปหาทำนะนะเฮาสิติดต่อมา แต่อันนี้มันสังกะสีเพิ่นมา
เพิ่นมาซอยที่นี่อันนี้เพิ่นมาช่วยที่นี่
โอ้ของไง ก็สิหาแผนนะบ่
ที่หาแพง
ได้ที่หาแผน บ่ถือไฟนี่ก็บ่ฮู้
ช่วยหน่อยเด้อ
คือเก่าบ่หั้นนะแต่ว่า
อะไรเอ่ยเห็นหุ่งไหม
โอ้เป็นตาต่อเนาะ
โดยโดย
โอ้ตาบ่เห็นแต่เกิดบ่
บ่ก็ใหญ่เติบนั่นแหละเป็นค่ะก็ใหญ่
เป็นตาต่อโอ้ต้องได้หลอกไว้เนี่ย
เป็นตาโต ไปผ่า
เคยผ่าแล้ว
จังได้ บ่ยังบ่มีเงินขอบถูกขอบยาก ขอบถูกขอบยากลูกผู้เดียวไปหาเงินจะก็ได้
เอ้าเอ้ย
ผากให้แม่ซื้อยากิน
บ่ได้มีผัวบ่
มีกะเลี้ยงนี่แหละหาเลี้ยงกันนี่อาชีพชาวนา หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่แหละ
เห็นอยู่บ่ซั่นนี่กะ
ก็เห็นใกล้ฉันเห็นชัดไกลก็บ่เห็น
แดดได้เราบ่อยาก
แต่แดดแล้วบ่เห็น
โอ้
จักไปผ่าเองมันหากบ่มีเงินขอบถูก
เคยถามหมอบ่ว่าเธอได้ผ่าน่ะ
ผ่าหันคำได้บะ เขาเจ้าแนะนำไปไทยลาวเฮาเฮ็ดบ่ได้ อยู่ไทยหาเบื้องละข้างละหมื่นว่าซะ
ข้างละหมื่น
หักบ่ได้เงินขึ้นข้างละหมื่นหมื่นห้านางดาโทรมาหาลูกหันจักสิเฮ็ดได้บ่มีสิได้ถูกยาก
โอ้
จะกวดออกเด้ว่าขึ้น บ่เห็นหง
นี่มันเป็น ตาต่อต่อกระจก
ตาต้อต่อกระจก ต้องไปผ่าตัด เขาบอกฮะ เขาจะบอกฮะ
โอ้
ไปในหมกเขาจะบอกว่าให้ไปในไทยลาวเฮาเฮ็ดบ่ได้
เอ้ยแนมเบิ่งทางนี้อยู่เฮาสิบันทึกวิดีโอไว้ แบบนี้เนาะ
ช่อยนี่กว่าจะถูกกว่าดวงตานี่กัน ผู้ขานี่จักพี่ช่าง
อืมตาต่อแห้งเนาะ
โดยโดย
นี่ละเนาะพี่น้องเพิ่นว่าโจรขึ้นบ้านสิบเทื่อก็ยังบ่ท้อไฟไหม้เทื่อเดียวคือสามหลังน่ะไหม้หมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนหลังนี้เอาทันพี่น้องแต่ว่าก็ได้รับความเสียหายเป็นผ้าห่มแพรห้องของเพิ่นน่ะเนาะแล้วก็เอื้อยเพิ่นก็มีปัญหาเรื่องสายตาพร้อมสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ประสงค์อยากช่วยครอบครัวดังกล่าวก็สามารถติดต่อมาได้ผ่านทิปหรือว่าผ่านเบอร์พ่อบ้านที่ขึ้นเทิงหน้าจอสำหรับคลิปนี้ทิปก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี
คนที่ต่อมา